ทุกคนมากินข้าวมื้อเที่ยงกันนะคะ แต่ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายอะ ส่งงานพี่ยูสักแป๊บนึงนะคะ ตอนเย็นอาจจะไม่ได้ขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นแกงแคนะคะ แต่ตักมาน้อยเดียวนะ จริงๆมีในหม้อมีอีกนะคะ น้องเขาแกงนะคะ น้องที่ทำงานเขาแกงนะคะ แกงแคหมูนะคะ ใส่ผักแบบ <laughs> เยอะแยะเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นมะระ กินมะระ มะระ ขึ้นสักแป๊บหนึ่งนะคะ กินข้าว กินข้าว เดี๋ยวจะวางไงเนาะ ที่เวลาเขาวางกันนะ วางไม่ค่อยถูกเลยอะ วางแบบนี้ วางไงเนาะ อ่ะ วางงี้ อ่ะ อันนี้เป็น <laughs> ผักดองนะคะทุกคน เมื่อเช้าทำคลิปกินข้าวไข่เจียวยังไม่ได้ลงเลยนะคะ กินข้าวก่อน กินข้าวรอเจ้านายนะคะ ใครเนาะ น้องคิมมี่ สวัสดีค่ะ ดูมันไม่มีสีสันเลย <laughs> แต่ขึ้น เดี๋ยวเผื่อตอนเย็นไม่ได้ขึ้นนะคะ ขอบคุณน้องคิมมี่ เดี๋ยวใส่ประแจให้นะคะ น้องคิมมี่ตามสบายเลยนะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณน้องคิมมี่ เมื่อเช้าทำว่าจะไลฟ์สดกินข้าวตอนเช้า แต่ก็ไม่ได้ทำนะ กินอันเนี้ย น้องคิมมี่ผัก เขาเรียกผักดองใช่ไหม ผักส้มอ่ะ ผักดอง คล้ายๆยำอ่ะ ผักที่ทางเหนือเขากินอ่ะ อันเนี้ยพี่แฟร์ชอบกินอ่ะ ใส่มะเขือ มะเขือสดหั่นลงไป แล้วนี่ก็มีอะไรนะ หอมผักชีนะคะ ให้เปิดเสียงก็ยังเนาะ <laughs> แอบขึ้น เจ้านายยังไม่เข้ามา <laughs> แอบขึ้น เดี๋ยวเจ้านายมาก็รีบ นี่แกงแค แต่พี่ไม่ได้แกงนะ น้องอีกคนเขาแกงนะคะ น่ากินมาก ใส่ผักเยอะแยะมากมายเลยนะ ตั้งหลายอย่างนะ แต่อร่อย อร่อยมากๆเลย อันนี้เป็นมะระ น้องเขาหั่นกลมๆนะคะ มันเป็นหมูสามชั้น <laughs> แกงแบบว่าตามมีตามเกิด มีอะไรก็ใส่ใส่ใส่นะคะ นี่ก็จะเป็นแกงแค เสียงแหบ <laughs> เมื่อกี้อะพี่กินข้าวไปล่วงหน้าแล้วคำสองคำ แล้วพี่ไปเคี้ยวพริก <laughs> เคี้ยวพริก นี่นี่นี่ลูกโดดนะคะ เจอลูกโดดนะคะ เคี้ยวไปเนี่ย น้องเขาใส่นะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูในหม้อ เดี๋ยวพาไปดูในหม้อ น้องคิมมี่ เดี๋ยวพาไปดูในหม้อ <laughs> ครัวจะรกๆหน่อยที่นี่ <laughs> นี่น้องเขาแกงไว้นะ เขาแกงไว้ตอนเที่ยง เขากินกันที่ทำงาน ว่าพี่แฟร์อะกลับบ้านไปดูน้องหมานะคะ แล้วกลับมาเขาก็เหลือไว้ให้ <laughs> นี่ถ้าอุ่นก็จะน่า สีสันก็จะน่ากินกว่านี้นะคะ พี่เหนือสวัสดีเจ้า พี่เหนือมากินแกงแคเจ้า คนเขากินกันไปรอบนึงแล้วเนาะพี่กลับไปบ้านไปดูหมา ไปดูน้องหมาแล้วก็กลับมาเข้างานก็กินต่อเดี๋ยวถ้ามีเสียงโทรศัพท์มาก็จะรีบวางแล้วก็จะรีบเข้าไปรับโทรศัพท์ <laughs> เจ้าพี่เหนือบอกว่าเจ้าขอบคุณพี่เหนือเจ้าขอบคุณน้องยุพินเจ้า <laughs> เดี๋ยวให้ดูหน้าตา <laughs> แต่ครัวก็จะรกๆนิดนึง เป็นครัวแบบว่าครัวจำเป็นนะคะอันนี้วางไว้ก่อนนะคะทุกคนวางไว้ก่อน นี่โต๊ะอาหาร ไม่มีอะไรนะมีแค่นี้นะที่จริงไข่ก็มีนะแต่ว่าเมื่อเช้ากินไข่เจียวไปแล้วนะคะ น้องคิมมี่ก็พี่เหนือเจ้านะคะพี่เหนือเจ้านะคะ อ่ะดูหน้าเจ้าบ้านมา <laughs> ข้างฝาก็รกเลยนะ <laughs> ช่วงนี้ไม่ ช่วงนี้แบบว่า ไม่ค่อยจะ พิถีพิถันเรื่องแต่งตัวเท่าไหร่นะคะ <laughs> ฝนตกบ้านน้องฝนตกเหรอคะ ที่นี่น้องยุพินวันนี้อากาศแบบว่าเนาะพี่เหนืออากาศแบบเข้าหน้าหนาวเลยนะคะคือไม่มีแดดนะคะวันนี้ไม่มีแดดไม่ แต่ว่าฝนไม่มีนะคะไม่มีแดดดูบรรยากาศนะ อ้าวจะให้ดูบรรยากาศจะดูหน้าตัวเองอีก นี่บรรยากาศจะแบบ เงาเงานะคะบรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะ เงาเงานิดนึงวันนี้ให้เขามาตัดหญ้าที่สนามนะคะทุกคน ก็จะดูตรงนี้ก็จะดูโล่งหน่อยนะ <laughs> ปกติก็จะมีหญ้าขึ้นจะเป็นต้นกระถินซะมากกว่านะคะ เอ๊พี่เหนือ มืดมาก <laughs> ใช่ไหมพี่เหนือลำปางก็เหมือนกันเนาะ นี่นะคะ ไม่ต้องเฝ้ากาแฟเด้อทุกคนน้องคิมมี่ตามสบายเลยนะคะไม่ต้องเฝ้านะคะจะรกๆนิดนึง เดี๋ยวเจ้านายมาเจ้านายอยู่เชียงใหม่อยู่ตอนนี้เขาบอกว่ากำลังจะเดินทางมา <laughs> น้องก็บอกกำลังจะเดินทางมานะคะ มืดมาก พี่เหนือบ้านพี่เหนือเรียกอะไรผักดองไหมเอ้ยผักส้มไหมคะผักส้มไหมเดี๋ยวนะ เหมือนกันไหม อันนี้ผักส้มไหมพี่เหนือ กาแฟชอบกินมากเลยเนี่ย ตอนแรกกาแฟเรียกผักอะไรนะ สาผักหรืออะไรสักอย่าง <laughs> นี่ อร่อยนะอันเนี้ยเมื่อเช้ากาแฟกินอันเนี้ยกับไข่เจียวนะแล้วก็พริกน้ำปลาแบบทำคลิปไว้ด้วยนะแต่ว่ายังไม่ได้ลง ทำคลิปไว้ด้วย อันนี้พริกน้ำปลาหมดละ จะได้กินข้าวไหมเนี่ย <laughs> กินข้าวสักแป๊บนะเดี๋ยวก็จะลงเนาะสักประมาณ10 นาทีนะคะ ประมาณ10 นาที สักประมาณ 10 นาทีอะดูหน้าคนดีกว่า ดูหน้าคนเออพออายุ55นะ น้องยุพิน <laughs> พี่เหนือ เริ่มแก่นะคอนี่เริ่มเหี่ยวเลย วันก่อนดูไลฟ์สดของดาราคู่หนึ่งนะเขาหยอกกันนะ ดูในช็อตนะ <laughs> สามีเขาก็บอกว่า เออ จะให้สามีร้องเพลงนะ แล้วทีเนี้ย <laughs> สามีก็จับคอดู เฮ้ยทำไมคอกูเหี่ยวจัง <laughs> เมียก็บอกว่า ก็มึงแก่แล้ว <laughs> อันนี้ดาราคู่หนึ่งนะที่กำลังฮอตๆอยู่ตอนนี้นะคะ ดังๆอยู่นะคะ แล้วทีนี้อ่ะเมียก็บอกว่า เออไอ้นั่นคงจะเหี่ยวด้วย <laughs> หัวเราะนะขำๆ <laughs> ใช่ไหมพี่เหนือพออายุเยอะเนาะคอจะเริ่มเหี่ยว เราไม่ได้กินคอลลาเจนอะไรด้วยนะคะ ต้องกินมีหัวละ <laughs> เข้าไปดูแล้วขำเลยจะเอามาทำช็อตอยู่อันนั้นนะคะ เดี๋ยวพา <laughs> เจ้านายยังไม่มาเดี๋ยวต้องมองซ้ายมองขวานะทุกคน เดี๋ยวพอเจ้านายมาก็ลงปุ๊บเลยนะคะ <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึง บรรยากาศ ไม่มีแดด แต่ว่าเหมือนจะมีแดดไม่มีแดด น้ำน้ำน้ำเอาน้ำทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ เจ้านายยังไม่มา <laughs> เจ้านายบอกว่าทำอะไรนะเธอ ทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ พี่เฟย์ทำงานอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ทำงานอยู่ตรงนี้ <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> มาเอาน้ำมาเอาน้ำ บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ ชัดไหมคะเอ้ยเหมือนกับฝนจะลงอุ้ยพี่เหนือฝนตกค่ะ พี่เหนือ ฝนลงเม็ดนะพี่เหนือเออกาแฟก็เพิ่งออกมาตรงนี้เนาะฝนลงเม็ดโปรยๆนะคะ อันนี้เป็นห้องครัว เมื่อกี้ห้องทำงานนะคะ จะบอกว่าทำงานสองอย่าง ตอนเช้ามาทำความสะอาดออฟฟิศ <laughs> พอตอนสายนะคะ เออใครเนาะพี่เน่งใครนะเดี๋ยวนะ พี่คุณธนงก็อุ้ยคุณธนงสวัสดีค่ะเกี่ยวพี่เน่ง พอตอนสายก็มานั่งห้องธุรการนะคะ นั่งทำงาน ทำคอมนะคะ รับสมัครนักเรียนนะคะ รับสมัครคุณธนงขอบคุณนะคะ มากินข้าวค่ะคุณธนง แกงแคแกงแคเหนือ <laughs> กี่นาทีแล้ว9 นาทีแล้วเนาะ9 นาทีแล้ว เดี๋ยวนี้ไลฟ์สด คุณธนงก็ทำคลิปอีกไหมคะ คุณธนงไม่ได้เข้าไปดูเลยอะ ขอบคุณน้องคิมมี่นะคะ ขอบคุณพี่เหนือนะคะ มีใครอีกเนาะ คุณธนงมากินข้าว อันนี้ก็มีอันนี้เหลืออยู่หน่อยนะ คุณธนงก็สวัสดีครับ คุณเหนือนะคะ คุณธนงก็สวัสดีครับ คุณคิมมี่นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวไม่ได้ทักใครบ้างนะ มีน้องคิมมี่ มีพี่เหนือนะคะ ขอบคุณนะคะ มีใครอีกเนาะ น้องคิมมี่ก็เสียงแหบ <laughs> ตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคนฝนลงเม็ดโปรยๆบางๆอ่ะบางมากเลยนะคะ เป็นละอองละอองนะคะ คุณธนงมากินข้าวแกงแคค่ะ อืม พี่ระวีขอบคุณค่ะ พี่ระวีถ้ากาแฟไม่ได้เข้าไลฟ์สดก็จะไป หลังบ้านให้นะคะ อืม กินไปไลฟ์ไปไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะทุกคน เศรษฐีกินแกงแคเป็นไหมแล้วก็นี่เศรษฐีถ้าจะกินเป็นอยู่อันเนี้ย เป็นผักส้มหรือว่าผักดองนะคะ ผักส้มอ่ะเขาเรียกผักส้มใช่ไหมพี่เหนือ ผักส้มหรือผักดองสักอย่างนะเนี่ย เมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่าผัก อันนี้กาแฟชอบกินนะคะ อันนี้10ก็ขายถุงหนึ่ง10 บาทนะคะ แต่เจ้านี้สะอาดนะคะ กินได้ กินได้นะคะ เขามีใส่ผักกาดดองลงไปด้วย น้องยุพินกินเป็นไหมอันเนี้ย น้องยุพินกินเป็นไหมคะ <laughs> ใช่ผักส้มอร่อยอร่อยเอาผักส้มเนาะไม่ใช่ผักดองนะคล้ายๆรสชาติมัน คล้ายๆสาผักไหมพี่เหนือไม่ใช่สาผักเนาะซาผักหรือสาผักไม่ใช่เป็นผักส้มนะคะ ผักส้มเลยคล้ายๆผักอุ้ยกิ้งมาแล้วทุกคน <laughs> กิ้งมาแล้วเจ้านายนะคะ กิ้งมาแล้วนะคะ เดี๋ยวทุกคนโบกมือ bye bye ได้เลย เดี๋ยวกาแฟจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เศรษฐีขอบคุณนะคะ เศรษฐีก็ทักทายน้องคิมรี่นะคะ เป็น <laughs> พี่ระวีก็ bye bye คุณธนงขอบคุณนะคะ น้องคิมมี่ขอบคุณนะคะ พี่เหนือขอบคุณนะคะวีขอบคุณนะคะ เศรษฐีขอบคุณนะคะ ทำยังไง ทำยังไงหรอ ทำไม่เป็นต้องถามเดี๋ยววันหลังจะหาวิธีมาบอกนะต้องถามพี่เหนือพี่เหนือ เขาทำยังไงเนาะพี่เหนือกาแฟทำไม่เป็นนะมีแต่ได้ซื้อกินเนาะเดี๋ยวไปถามให้นะสุดทีเดี๋ยวพี่ถามให้เด้อ เนี่ย เขาใส่อะไรบ้างไม่แน่ใจนะคะ น้องทีสวัสดีค่ะ คุณธนงก็สวัสดีครับคุณทีนะคะ ตกลงข้าวก็ยังไม่หมดนะ <laughs> นี่ พอไลฟ์สดกินข้าวก็จะชวนไปดูอย่างอื่นทุกทีเลยนะคะทุกคน <laughs> พี่ระวีสวัสดีครับ เมื่อเช้าอ่ะทำคลิปไปแล้วกินอันเนี้ยกับไข่เจียวอร่อยมากเนี่ย ผักดองนะคะผักส้มนะคะ น้องทีก็ หมอลำสวัสดีครับ ใครเนาะ หมอลำเพลินสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ หมอลำเพลินใช่ไหมคะ บ้านใครเนาะบ้าน คุณนักรบสวัสดีค่ะอ้าวกาแฟไม่ได้ทักทายใช่ไหม <laughs> เน็ตกาแฟช้าใช่ไหมคะ แอดนักรบสวัสดีค่ะแอดนักรบก็ทักทายค่ะน้องขาเลาะนะคะ พี่สาวยายว่าสวัสดีค่ะ หรือว่าเน็ตเราช้าคุณกุ้งสดสวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคุณนักรบขอบคุณนะคะแล้วก็ เดี๋ยวนะหมอลำเพลิน น้องเทพใช่ไหมคะหมอลำเพลิน8น้องเทพใช่ไหมคะโอ้ยทุกคนเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนะ <laughs> โบกมือ bye bye ได้เลยค่ะโบกมือ bye bye ได้เลย <laughs> เดี๋ยว อ๋อยังมีใครอยู่อีกไหมแม่บายสวัสดีค่ะ <laughs> ไปรับโทรศัพท์ค่ะทุกคน ไปรับโทรศัพท์ ขอบคุณแม่บายนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่เหนือก็ยังอยู่นะคะ <laughs> ไปรับโทรศัพท์นะคะพอดีโทรศัพท์ที่ออฟฟิศเข้านะคะเขาโทรมาสมัคร <laughs> โทรมาสมัครเรียนนะคะ <laughs> ไม่มีใครอยู่ห้องนั้นทุกคนห้องที่พาไปเมื่อกี้ไม่มีคนอยู่ Kafae อยู่ตรงนี้นั่งกินข้าว bye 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 ขอบคุณมากค่ะ bye bye <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะแม่บายขอบคุณค่ะ ว่าจะแอบ <laughs> นี้แอบหนีงานมานะคะ มานั่งกินข้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> อ้าว <laughs> แกงแคค่ะ แกงแคอุ้ย ช้อนก็ bye bye ค่ะทุกคน น้องคิมมี่ขอบคุณ ไม่มีคนอยู่ห้องธุรการนะคะ ธุรการแอบมานั่งกินข้าวอยู่ห้องครัวนะ <laughs> ทีนี้เขาโทรมาสมัครงานสมัครเรียนนะคะ ทุกคนสมัครเรียนขับมอไซค์นะคะ <laughs> โอเค ทุกคนขอบคุณมาก ๆ นะคะ ในไลฟ์นี้เนาะ10อุ้ย10 18 นาทีแล้ว แม่น้องสวัสดีค่ะ ขอบคุณแม่น้องนะคะ เดี๋ยวใส่ปัจเจก่อน ขอบคุณนะคะ <laughs> กับข้าวนี่ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> แม่น้องเศรษฐีก็หัวเราะเศรษฐีเดี๋ยวหาสูตรให้นะเดี๋ยวว่าเขาทำยังไงเนาะพี่ Kafae ไม่เคยทำเองนะมีแต่ซื้อกินอ่ะมาอยู่นี่นานแล้วก็ไม่เคยถามเขาหรอกแต่ว่าไม่ยากหรอกเนาะมันมีที่รู้อ่ะก็คือมีพริกป่นหน่อยนึงอ่ะ มีพริกป่น <laughs> มีพริกป่นแล้วก็เขาใช้อย่างมะเขือส่วนมากก็จะเป็นมะเขือเนาะมะเขือแล้วก็หอมผักชีนะคะหั่นใส่แบบหั่นแบบสดๆลงไปเลยนะเออ แต่อันเนี้ยมันจะมีผักกาดอยู่ด้วยเป็นผักกาดดองนะอันเนี้ย เดี๋ยวหาสูตรให้นะ โอเคขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายค่ะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครเลยเดี๋ยว กินข้าวกับแกงแคหมูนะคะ <laughs> วันนี้จะโดนหรือเปล่า จะอิ่มไหมเนี่ย <laughs> อิ่มใจแล้วค่ะอิ่มใจ <laughs> อิ่มใจแล้ว เวลาไลฟ์สดนะกินข้าวไม่เคยหมดหรอกเศรษฐี <laughs> กินไปสัก 2-3 คำเนี่ยแหละก็จะพาเดินไปดูอย่างอื่นนะแล้วก็กลับมานั่งสักแป๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้ อยู่ไม่นิ่งอ่ะ <laughs> ไม่เคยนิ่งสักทีเวลาไลฟ์สดนะ บางครั้งอยากจะไลฟ์สดแบบนิ่งๆบ้างนะทำไม่ได้ <laughs> ลุกลี้ลุกลนตลอดเลย ทำเหมือนคนไม่เคยมีประสบการณ์อ่ะแม่น้องขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่สายยวาดขอบคุณพี่ระวีพี่เหนือนะคะน้องกุ้งสดนะคะน้องคิมมี่มาเป็นคนแรกเลยขอบคุณน้องคิมมี่นะคะอันนี้เรวัตตะใช่ไหมคะขอบคุณสวัสดีคุณเรวัตตะด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะคุณนักรบด้วยนะคะขอบคุณนะคะ พี่สาวยายวาดนะคะเศรษฐีนะคะแม่น้องนะคะ ขอบคุณทุกคนแม่ใบนะคะขอบคุณมากๆค่ะแม่ใบนะคะ ถ้าจะทักทายหมดแล้วนะคะ <laughs> ถ้าไม่ได้ทักทายใครก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะ น้องพรเหรออะไร น้องพานพรนี้ น้องพานพรยังไม่ได้ทักอีกอะ <laughs> แล้วเรวัตตะนี่บ้านใครอะคะเรวัตตะบ้านใครอะใครทราบบ้างคะบอกพี่ Kafae ด้วย Kafae พี่ Kafae ไม่ค่อยจะรู้นะพีเจ แอดพีเจสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ <laughs> พี่คำปอนอ๋อคุณคำปอนใช่ไหมขอบคุณมากนะคะก็ขอโทษด้วย Kafae ไม่ค่อยได้ไปบ้านคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ <laughs> ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะคะคุณคำปอนขอบคุณมากนะคะ แล้วก็เจ พี่หมออ๋ออันนี้ คุณหมอขอบคุณนะคะ <laughs> พี่หมอค่ะเรวัตะนึกออกแล้วขอบคุณมากๆก็บ้านคุณหมอก็ไม่ค่อยได้ไปเนาะก็ เป็นเพื่อนกันมานานก็ไม่ค่อยได้ไปบ้านคุณหมอเหมือนกันเนาะคุณหมอก็มีหลายร่างต้องขอโทษด้วยนะคะขอโทษจริงๆนะคะ แล้วพอยิ่งทำงานนะ คอมเมนต์ก็ไม่ค่อยได้ตอบก็ถือโอกาสขอโทษทุกคนตรงนี้ด้วยนะคะแต่ก็บางก็คือเข้าไปดูนะคะผ่านตาว่าใครเข้ามาบ้างแล้วก็ตามกลับนะคะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็คือเยอะมากนะคะต้องขอโทษด้วยนะคะอย่างเช้ามาทำงานนะทุกคนก็คือช่วงเช้านี่ตื่นประมาณ Kafae ตื่นประมาณ 5:30 เนาะมาเข้ามาที่ทำงานก่อนเนาะมาทำความสะอาดนะคะเป็นตำแหน่งแม่บ้านก่อนนะตอนเช้า <laughs> คุยต่ออีกตอนเช้าจะบอกประวัติตอนเช้าในตำแหน่งแม่บ้านก่อนนะถึงว่าตอนเช้าไม่ได้เข้าบ้านใครเลยนะคะทุกคนตื่นปุ๊บล้างหน้าล้างตาแหกขี้ตามาทำงานก่อนเลยนะมาทำความสะอาดเป็นแม่บ้านก่อนนะทุกคนที่นี่นะคะแล้วทีนี้พอ 2:30 2 โมง 2:30 ประมาณนี้นะประมาณ 2:30 ก็มานั่งทำธุรการค่ะ <laughs> รับ ได้ทำธุรการนะคะ <laughs> 2ตำแหน่งแล้วค่ะทุกคน2ตำแหน่งเลยนะคะถึงว่าตอนเช้าอ่ะก็คือแทบจะไม่ได้ไปหาใครเนาะทุกคนจริงๆนะคะตื่นเช้ามาก็แบบมานี่เลยนะพอตื่นก็ล้างหน้าล้างตาก็มาเลยแล้วก็กลับไปบ้านอีกรอบนึง ภารกิจนะอันนี้เล่านิดนึงนะคะพอทำตำแหน่งแม่บ้านเสร็จนะคะตอนเช้าก็ประมาณ7 โมงประมาณ7 โมง 7 โมงกว่าๆก็กลับไปดูน้องหมาก่อนอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็กลับมาทำงานที่ออฟฟิศอีกครั้งหนึ่งนะคะมาห้องธุรการนะคะมานั่งตำแหน่งธุรการนะคะ <laughs> เศรษฐีก็เข้าไปจิ้มใจหน่อยเดี๋ยวพี่ยูจะว่าเอา <laughs> โอเค <laughs> จริงหรือเศรษฐีนะคะน่าจะเงินเดือนเยอะ <laughs> ไม่เยอะถึงต้องทำ2อย่าง <laughs> ทำอย่างเดียวไม่พอกินเลยต้องทำ2อย่าง <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะพี่สาว JR สวัสดีค่ะ <laughs> แต่ก็แฮปปี้อยู่นะถึงแบบว่าที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างนี้ด้วยทุกคนคือ Kafae อ่ะจะตามใจหมาเยอะนะคะจะรักหมาเหมือนเลี้ยงหมาเหมือนลูกนะคะมีอยู่ตัวเดียวแล้วเขาแก่ด้วยตอนนี้เนาะเขาก็ เริ่มมีโรคนู่นโรคนี่เยอะแยะนะคะทีนี้ก็จะตามใจเขาอย่างพอเลิกงานปุ๊บนี่ กลับไปก็โยนกระเป๋าเลยนะเอาหมาจูงออกจากบ้านก่อนนะคะทุกคน <laughs> พาเขาไป ทำธุระอะไรอย่างนี้นะแล้วเขาก็เดินโอ้นานนะ อย่างน้อยก็ครึ่งชั่วโมง40นาทีขึ้นนะคะทุกคนไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ <laughs> เรื่องกินข้าวมาเลยเรื่องน้องหมาเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ ไปดีกว่า <laughs> เรื่องมันยาวนะคะ เรื่องมันยาว แต่ก็คือทำงานที่นี่ก็คือ happy นะคะ ถ้าอย่างรุ่นพี่ Kafae เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยรับแล้วเนาะนอกจากไปทำแบบว่าแม่บ้านอะไรอย่างเดียวอย่างนี้เนาะแต่นี่เราก็ต้องมานั่งทำคอมทำอะไรคีย์ข้อมูลอะไรเข้าคอมด้วยนะคะทำตารางนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องวางตารางนักเรียนด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะอย่างถ้าอยู่คนเดียวนี่มึนมึนเลยนะคะอย่างฝรั่งมานี่ก็เออเอออาอานะคะทุกคน <laughs> โอเคไปดีกว่าไปดีกว่า พูดเยอะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะคะ ไปละไปละ ไม่ได้ทักทายใครก็ขอโทษด้วยนะคะ คุณคำปอนนะคะคุณหมอนะคะ เรวัตตะเนี่ย Kafae นึกไม่ออกนะคะ ต้องขอโทษด้วยอาจจะแก่แล้วด้วยนะ ทุกคนในนี้ยอมรับเลยนะใครบอกเอออย่าพูดคำว่าแก่ Kafae ก็ไม่สนใจหรอกนะคะ เพราะว่าแก่มันก็คือแก่แหละ <laughs> 55แล้วมันก็ต้องแก่แล้วแหละ <laughs> 55มันต้องแก่แล้วเนาะพี่เหนือเนาะใช่ไหมใช่ไหม <laughs> บางอย่างก็จะทำแบบว่าแอบแอบหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคโอเค ไปดีกว่า อันนี้ใครเนี่ย คุณบรรลุ คุณบรรลุสวัสดีนะคะ ขอบคุณคุณบรรลุนะคะ คุณบรรลุนะคะ คุณบรรลุปะวันพานะคะ ขอบคุณนะคะ เสียงก็จะออกทองแดงหน่อยนึงนะคะ <laughs> อ้าวยังไม่ลง <laughs> น้องคิมมี่เล่าประวัติอยู่ <laughs> ยังไม่ได้เล่าประวัติเล่าประวัติอยู่แบบว่า จริงอยากบอกทุกคนอยู่ว่าตอนเช้านะบางทีอยากจะไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าอ่ะไม่ได้ไปเลยอ่ะต้องมาทำความสะอาดต้องมาตำแหน่งแม่บ้านก่อนเช้านะคะ ทุกคนที่ไม่ว่างนะนู่นแหละสงสัยถ้ากลับไปสวนนู่นแหละค่ะ ทุกคนถึงจะได้ถ่ายพระอาทิตย์ตอนเช้านะคะ รอชมตอนนู้นแหละค่ะพระอาทิตย์ตอนเช้าตอนกลับไปสวนที่ลพบุรี <laughs> ไปถ่ายคลิปฝนตกมายังอยู่อ้าวน้องคิมี่ฝนตกยังไม่หยุดใช่ไหมคะ ที่นี่มันลงนิดนึงนะ เมื่อกี้พอน้องยุพินบอกฝนตกนะ พี่ออกไปข้างนอกก็เจอนิดนึงนะ ลงโปรยๆนิดเดียว โอเคโอเค ลงดีกว่าทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมากเศรษฐีขอบคุณน้องคิมี่ขอบคุณพี่สาวเจอาขอบคุณนะคะ คุณคำปอนคุณหมอเลวัตตาขอบคุณนะคะ น้องพานพรนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่เหนือสองทั้งทุกร่างเลยนะคะ <laughs> น้องหมื่นล้านค่ะบ๊ายบายพี่เหนือบอกโบกมือหลาย <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ